คนจึงอยากฟังนายกลุงตู่ออกมา speaking อะไร ในเรื่องของวัคซีน
เมื่อวานก็ได้มีการพูดเรื่องนี้นะคะ จากปากท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ
ก็คือเมื่อวานเนี่ย เมื่อวานเนี่ยพรกเงินกู้ห้าแสนล้านซึ่งผ่านสภาผู้แทนแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ สัปดาห์นี้
เคลื่อนเข้าสู่การพิจารณาของวุฒิสภา
ใช่ สัปดาห์นี้เข้าสู่สวอืม
ดังนั้นเมื่อวานท่านนายกจึงต้องไป นำเสนอ เหตุผลและความจำเป็นความเร่งด่วนที่จะต้องออกกฎหมายในรูปของพรก
ใช่ไปชี้แจงต่อสวใช่ค่ะ
ที่วุฒิสภา ปรากฏว่าไฮไลท์ไม่ ไฮไลท์เนี่ย
ไม่ได้อยู่ที่พรก
มันไม่ได้อยู่ที่พรกเงินกู้ห้าแสนล้านไฮไลท์มันอยู่ที่วัคซีน
นั่นไง
ไปฟังนายกพูดเรื่องวัคซีนชี้แจงเรื่องวัคซีน
อย่างไร
ต่อที่ประชุมวุฒิกันสักนิดสิครับ
เชิญค่ะ
ก่อน และการทำก็ตามมันต้องวางแผนอนาคตไว้ด้วยเมื่อสถานการณ์มันเปลี่ยนทุกอย่างก็ต้องปรับ นะ เพราะฉะนั้นก็ขอคุณกรุณาช่วยช่วย ทำใจกับสิ่งที่ผมกำหนดไปแล้วด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เป็นปัญหามากที่สุดก็คือการจับจองฉีดวัคซีนมากกว่าจำนวนวัคซีนที่แบ่งให้ไป ซึ่งแผนการฉีดแผนการฉีดให้ไปแล้วผมยกตัวอย่างว่าผมจะให้ฉีด ภายในเดือนมิถุนายนเนี่ยให้ไปล้านโดสเนี่ย แต่มันไม่ได้มาทีละล้านมันมาทีละ มันไม่ได้มาทีละสิบล้านหรือหกล้านอย่างที่ว่ามันมาทีละล้านกว่าสองล้านทยอยมาตามตามสัญญาของเขา เพราะเราไม่เราเราไม่สามารถจะกำหนด ตรงนี้ได้แต่สัญญาใหญ่มีอยู่แล้ว ว่าเดือนนี้ต้องส่งเท่าไหร่ อย่างวันนี้ ก็รายงานว่ามีเข้าไปล้านห้าแสนกว่าโดส มันเป็นวัคซีนของเดือนมิถุนายน เพราะฉะนั้นหน่วยที่รับการฉีดหรือจองฉีดไปเดิมมีหมอพร้อม แต่หมอพร้อมเข้ามาทีทั้งหมดเข้ามาทั้งประเทศ แล้วมันจะพอไหมครับมันจะเข้าหลักการที่ผมพูดไหมบางจังหวัดที่จองมากก็ได้มากจังหวัดที่จองน้อยก็ได้น้อยอย่างนั้นหรือ ผมถึงบอกว่าเฉลี่ยทุกจังหวัดต้องมีเปอร์เซ็นต์ของประชากรได้ไปเท่าไหร่ และทยอยให้ไปวัคซีนมาก็ให้ไปอีก ในส่วนหมอพร้อมก็ต้องเอาเข้ากันและฉีดให้เร็ว นะครับเดิมก็หมอพร้อมไม่ใช้สำหรับคนที่อายุเกินหกสิบมีโรคประจำตัวเจ็ดโรคอะไรทำนองเนี้ยนะ วันนี้มันเปลี่ยนไปหมดแล้ว อ้าวหลายหน่วยก็ต้องการที่ให้หน่วยงานต่างๆมีการเปิดออนไลน์เปิดแอปพลิเคชันของตัวเองผมก็ยอม แต่การนัดของท่านต้องไม่นัดให้เป็นเกินวัคซีนที่ท่านมีอยู่ เข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับ ผมให้ไปห้า ห้าแสนเนี่ยสมมุติห้าแสนตัวเลขกลมๆท่านลองบริหารให้ได้ภายในหนึ่งเดือนที่ท่านได้ไปห้าแสน ถ้าท่านเร่งฉีดวันเดียว สี่หมื่น สี่แสนมันไม่ถึงเดือนหรอกครับ ก็ต้องยืดตรงนี้ไปให้ยาวที่สุดจนกว่าวัคซีนยอดใหม่จะเข้ามาแค่นั้นเองนั่นแหละ เข้าใจกันหรือยังฮะ
เข้าใจไหมครับ
ค่ะ ค่ะ พยายามเข้าใจค่ะ
นะครับนะครับ